สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้อีกหนึ่งตอนนะคะสำหรับดาบพิฆาตกลางหิมะก็กำลังโอ้ยมันมากเลยค่ะ สำหรับตัวละครที่หวานชอบที่สุดในซีซั่นที่1นะคะของดาบพิฆาตกลางหิมะก็คือท่านหลี่ฉุนกังกับเหล่าหวงค่ะ แต่ว่าเหล่าหวงก็จากพวกเราไปนานแล้วนะคะ แย่จังเลย ท่านหลี่ฉุนกังก็กวนดีค่ะ แล้วก็เป็นเทพกระบี่ที่เหมือนจะไม่สนไม่แคร์โลกนะคะ แต่แท้จริงแล้วท่านเป็นโรคหัวใจค่ะ เป็นโรคใจนั่นเองนะคะ จากบทบาทที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราก็จะเห็นว่าแท้จริงแล้วนะ ระดับเทพกระบี่หลี่ฉุนกังเนี่ยอะไรรอบๆตัวเขานะคะ ก็สามารถที่จะใช้ลมปราณสร้างเป็นกระบี่ได้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้หรือว่าหยดน้ำนะคะ อย่างฉากที่ต้องต่อสู้กับเกราะน้ำค่ะ เกราะยันน้ำตั้งแต่ช่วงต้นๆเรื่องนะคะ ในตอนที่ฝนตก ท่านหลี่ฉุนกังก็ใช้พลังปราณของตนเนี่ยจัดให้หยดน้ำฝน กลายเป็นกระบี่นะคะ อันใหญ่มากเลยพุ่งทะลุร่างเกราะน้ำไปเลยนะคะ แล้วทำไมท่านถึงไม่ชอบที่จะแบบใช้พลังปราณของตัวเองสร้างเป็นกระบี่ขึ้นมาเองล่ะ แต่กลับแบบเรียกยืมเอาดาบของยืมเอากระบี่ของคนอื่นออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ทุกครั้งเลยที่ต้องต่อสู้กับคนอื่นเนี่ยท่านก็จะแบบยืมกระบี่นะคะ เอามาสร้างค่ายกลกระบี่ ด้วยลักษณะนิสัยของท่านหลี่ฉุนกังนะคะ ก็จะมีคำอธิบายไว้ในนิยายต้นฉบับเช่นเดียวกันค่ะว่าเพราะเหตุใดนะคะ ท่านถึงชอบยืมกระบี่คนอื่นมาสู้ อย่างแรกเลยก็คือมันดูสง่างามค่ะ และอีกด้านหนึ่งก็คือดึงดูดความสนใจของทุกคนในใต้หล้านะคะ โดยเฉพาะคนที่โดนท่านยืมกระบี่มาใช้ค่ะ จอมยุทธทั้งหลายนะคะ นี่กระบี่ของพวกเขาอ่ะกับถูกหลี่ฉุนกังเรียกไปอย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นพวกเขาแน่นอนว่าก็จะต้องตามนะคะ ตามมาค่ะ เพื่อที่จะมาเอากระบี่คืนด้วยแล้ว ฉากที่เขาเห็นก็จะเห็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่นะคะ ซึ่งท่านหลี่ฉุนกังเนี่ยท่านมีความสนับสนุนทั้งกระบี่เทพกระบี่รุ่นใหม่ ทั้งนักวิชายุทธรุ่นใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นท่านชอบค่ะ อะไรที่มันแบบ ที่มันเป็นเรื่องใหญ่ๆเนี่ยนะคะ สร้างให้มันใหญ่ ดังนั้นข่าวการทะเลาะวิวาทระหว่างหลี่ฉุนกังนะคะ กับคนที่เขาต่อสู้ด้วยคือการประลองยุทธเนี่ยก็จะต้องกลายเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงที่สุดนะคะ บนใต้หล้านี้ แล้วก็ชื่อเสียงของวิชายุทธแล้วก็เทพกระบี่ ก็จะยิ่งรุ่งโรจน์มากขึ้นค่ะ ก็คือท่านไม่ได้ว่าจำเป็นตัวของท่านเองจะต้องเป็นคนที่เป็นข่าวนะคะ แต่ท่านหมายถึงคู่ต่อสู้ของท่านต่างหากที่ท่านอยากให้เป็นข่าวค่ะ ถ้าในสมัยนั้นมี Twitter นะคะ ก็คงโอ้โหฮอตกันสุดฤทธิ์เลยค่ะ ไปทั่วโลกเลยนะคะ เห็นได้ชัดว่าเทพกระบี่หลี่ฉุนกังไม่เพียงแต่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่ว่ายังเป็นยอดฝีมือด้วยค่ะ แล้วก็มีจิตใจที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าทุกการเคลื่อนไหวของผู้เชี่ยวชาญอย่างท่านเนี่ยมีความหมายลึกซึ้งอยู่เบื้องหลังค่ะ แล้วการสู้ครั้งนี้ก็ไม่ใช่การสู้ที่จะเอาชีวิตนะคะ ก็คือนั่นแหละมันก็มาที่ประการที่2ก็คือการเปิดเผยตัวตนแล้วก็ทัศนคติของตนเองค่ะ ก็คือท่านหลี่ฉุนกังนะคะ ก็คือได้กลับมาแล้ว แล้วก็ได้บอกกับทุกคนด้วยว่าถ้าหลี่ฉุนกังอยู่ที่นี่ก็แสดงว่าซื่อจื่อแห่งเป่ยเหลียงนะคะ ฉูเฟิงเหนียนก็อยู่ที่นี่ด้วยค่ะ ใครอยากจะแก้แค้น ใครอยากจะมาตอบแทนบุญคุณก็มาได้เลยค่ะ <laughs> เป็นการประกาศไปให้ใต้ล่ารู้นะคะถ้าอยากมาก็รีบเข้ามาค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องที่ยังไงอะชักงูออกมาจากถ้ำนะคะ ก็คือต้องรู้ว่าเทพกระบี่หลี่ฉุนกังเนี่ยต้องต่อสู้กับหวังเซียนจืออยู่แล้ว แล้วท่านก็เคยต่อสู้กันมาตั้งหลายปีแล้วแหละ แล้วผลแพ้ชนะจริงๆท่านหลี่ฉุนกังท่านก็ทราบดีอยู่แก่ใจแล้วแหละนะคะ ดังนั้นค่ะหวังเซียนจือจึงเรียกตัวเองว่าอันดับ2ในใต้ล่า เพราะว่าท่านก็นับถือท่านหลี่ฉุนกังตลอดค่ะก็ท่านก็จะพูดแต่ว่าเขอชีเขอชีนะคะ เสียดายเสียดายค่ะ แต่ในเวลานี้นะคะทำไมหลี่ฉุนกังถึงต้องออกมาสู้กับหวังเซียนจือล่ะ ก็แน่นอนว่าในการประลองทั้งคู่จะต้องมีความมีสมาธิในการต่อสู้นะคะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างยอดฝีมือนะคะ มันก็เหมือนกับว่าชาวยุทธภพรู้ว่าทั้งคู่มีความแค้นต่อกันอยู่อย่างหลี่ฉุนกังก็คือเคยแพ้ใช่ไหมคะทีนี้ก็คือไอ้คนที่มันตอนที่ท่านกำลังยุ่งอยู่อ่ะไอ้คนที่มันอยากจะมาทำร้ายอย่างพวกเจ้าข่ายอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะต้องอยู่แล้ว <laughs> ต้องออกมาอยู่แล้ว เพราะว่ารอให้หลี่ฉุนกังนะคะ ออกไปก่อนค่ะ เช่นเดียวกับเจ้าเฉียนซูก็อยากจะเข้าไปร่วมด้วยนะคะ เพื่อฆ่าฉู่เฟิงเหนียน จากนั้นก็คือตัวเองก็จะได้ขึ้นไปสวรรค์นะคะ หาโอกาสขึ้นไปสวรรค์หลังจากการเปิดประตูสวรรค์ของการสู้กันของเซียนสองคนเนี่ยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ <laughs> ก็ หากหลี่ฉุนกังอยู่ข้างกายฉู่เฟิงเหนียนเนี่ยพวกเขาล้วนซ่อนตัวค่ะไม่ยอมออกมาแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อหลี่ฉุนกังออกไปสู้กับหวังเซียนจือยังออกรถแล้วยังไงพวกเขาก็ต้องเปิดเผยหน้าออกมานะคะก็คือเป็นการล่อศัตรูออกมาด้วยใครอยากโจมตีก็เข้ามาเลยค่ะ เมื่อนึกถึงครั้งที่แล้วนะคะที่ภูเขาพยัคฆ์มังกรนะคะหลี่ฉุนกังก็ใช้ค่ายกระบี่กลนั่นแหละที่ทำให้เจ้าตันผิงนะคะถึงกับแบบโอ้โหสั่นเลยค่ะรู้เลยนะคะ ว่าทางหลี่ฉุนกังเข้าสู่รูตี้สนเซียนแล้วนะคะก็ นั่นแหละเขาก็ได้บอกกับฉูเฟิงเหนียนด้วยว่าเขาเล่นใหญ่ในครั้งนี้เพื่อแสดงเป็นการแสดงให้คนอื่นดูนะคะ <laughs> ท่านหลี่ฉุนกังตลกค่ะคือเรื่องนี้เหมือนความแค้นนะคะระหว่างแคว้นระหว่างเมืองก็คือเป็นการ คือยังไงอ่ะคือเป็นการประกาศศักดาของฉูเฟิงเหนียนด้วยนั่นแหละนะคะหลี่ฉุนกังต้องการจะบอกให้คนใต้หล้ารู้ว่า ฉูเฟิงเหนียนเนี่ยมาเพื่อแก้แค้นให้กับเหล่าหวงนะคะมาเพื่อความแค้นนั่นเองค่ะก็ตั้งแต่เริ่มออกเดินทางนะคะก็ไม่มีความเงียบอะไรเลยค่ะเรื่องของซื่อจื่อไม่เป็นความลับเลยนะคะใครอยากจะมาทำร้ายใครเตรียมกองทัพไว้ก็จัดมาแน่นๆเลยค่ะแต่สุดท้ายแล้วนะคะก็มีแต่เสียงขู่เสียงเขาเรียกว่าอะไรดีเสียงเห่านะคะแต่ว่าจะเข้ามาฆ่าฉูเฟิงเหนียนจริงๆเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะไม่มีใครสามารถที่จะมากล้าลงมืออย่างโจ่งแจ้งเลยนะคะเพราะทุกคนก็กลัวทัพม้าเหล็กของเป่ยเหลียงนั่นเองค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะเหล่าผู้อาวุโสไม่ว่าจะเป็นเทพกระบี่หรือว่าเป็นปรมาจารย์นะคะไม่ว่าจะสำเร็จไปขอบเขตไหนก็ตามค่ะเมื่อมา support นะคะเมื่อมาสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือพระเอกฉูเฟิงเหนียนของพวกเรานะคะสุดท้ายแล้วจุดจบของทุกท่านก็น่าอนาถค่ะก็ต้องจากไปทั้งนั้นเลยนะคะส่วนตัวของพระเอกของพวกเรานะคะอย่างฉูเฟิงเหนียนก็ย่อมไม่เป็นอะไรค่ะแล้วก็เดี๋ยวหวานจะเริ่มลงวิดีโอนะคะเป็นการอุ่นเครื่องเพื่อรอชมหานท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะมีทั้งภาคไทยแล้วก็มีทั้งที่เป็นศัพท์ไทยด้วยแต่ว่าจะไปลงอีกช่องหนึ่งที่ทำกับทาง VTV นะคะหวานชูก้าดราม่าแกลเลอรี่ค่ะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้ไปติดตามนะคะไปติดตามไว้นะคะรับรองว่ามีอะไรดีๆมาฝากแน่นอนค่ะแล้วก็สำหรับคลิปแรกที่จะทำเกี่ยวกับฟ้านเสียนนะคะในเรื่องของ หานท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรก็คือกระทู้ที่ว่า ภรรยาแล้วก็บุตรของฟ้านเสียนค่ะ <laughs> เราต้องเริ่มด้วยแบบนี้นะคะหวานว่าน่าจะมีท่านที่ได้อ่านนิยายนะคะจบแล้วหลายหลายท่านเลยในประเทศไทยเพราะว่าเรื่องนี้มีแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็มีจัดจำหน่ายไปนานแล้วใช่ไหมคะก็เดี๋ยวเราก็คงจะได้มีเพื่อนๆมาร่วมคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันมากขึ้นนะคะเพราะว่าต่างคนต่างอ่านนิยายเนี่ยการคิดวิเคราะห์มันก็ไม่เหมือนกันแล้วค่ะเรามาแลกเปลี่ยนกันนะคะเอาบรรยากาศแบบว่าเหมือนเป็นการคุยกันในแบบว่าคนที่อ่านนิยายมาด้วยกันเราไม่ทะเลาะกันนะคะเพราะว่าต่างคนต่างมีความคิดเห็นเป็นของตนเองนะคะแล้วเราก็จะไปบังคับให้ใครเนี่ยมาเชื่ออย่างที่ตนเองเชื่อเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ แม้กระทั่งว่าจะมีเขียนไว้ในนิยายเนี่ย บางครั้งคนอ่านก็ยังจินตนาการว่า เอ้ย เป็นฉัน ฉันไม่ทำหรอก ไม่เขียนหรอกแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้วันจันทร์วันทำงานแล้วค่ะสำหรับวันนี้หวานลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูซีรีส์กันค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ